คริปโตเทส สองพันยี่สิบเอ็ด เครือข่ายบิตคอยน์ทำสถิติประมวลผลธุรกรรมรายวันสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ข่าวบิตคอยน์จำนวนยอดธุรกรรมบนเครือข่ายรายวันที่ถูกประมวลผลบนบล็อกเชนของบิตคอยน์ได้ทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์แล้ว มูลค่าการทำธุรกรรมรายวันของบิตคอยน์ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในวันที่ หก ตุลาคม ที่ผ่านมาโดยมีธุรกรรมมูลค่า สามจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ถูกโอนผ่านเครือข่ายบิตคอยน์ สถิติสูงสุดดังกล่าวนี้เพิ่มขึ้นมาถึง สี่สิบ เท่าหากนับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ ตามข้อมูลจาก Coinmetrics เผยว่า volume การทำธุรกรรมรายวันได้ลดลงอย่างรวดเร็ว โดยเครือข่ายบิตคอยน์ได้ประมวลผลธุรกรรมมูลค่า หนึ่งจุดหนึ่งหก หมื่นล้านดอลลาร์ในวันที่ สิบ ตุลาคม วิลลี่ วู นักวิเคราะห์คริปโตชื่อดังให้ความเห็นเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของกิจกรรมการทำธุรกรรมบนเครือข่ายบล็อกเชนของ บี ที ซี ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทวีตว่าปริมาณเงินที่เคลื่อนไหวบนบล็อกเชนของบิตคอยน์ในปัจจุบันนั้นได้แซงหน้าของเครือข่ายการชำระเงินแบบรวมศูนย์รายใหญ่อย่างวีซ่าและมาสเตอร์การ์ดในสหรัฐอเมริกาไปแล้ว เครือข่ายบิตคอยน์กำลังประมวลผลธุรกรรมประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์เคต่อวินาทีเปรียบเทียบสิ่งนี้กับ หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์ต่อวินาทีโดยวีซ่าสำหรับลูกค้าในสหรัฐอเมริกาและ ห้าสิบห้า ดอลลาร์เคต่อวินาทีสำหรับมาสเตอร์การ์ด จากข้อมูลของ BitInfoCharts มูลค่าเฉลี่ยของธุรกรรมที่ดำเนินการบนเครือข่ายบิตคอยน์ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา โดยอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม ทวิตเตอร์ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู Blockchain ได้สังเกตเห็นการเพิ่มขึ้นของจำนวนธุรกรรมที่มีมูลค่ามากกว่า สิบ ล้านดอลลาร์ มูลค่าการโอนรายวันของ Ethereum ปัจจุบันอยู่ที่ ห้าจุดสาม พันล้านดอลลาร์อ้างอิงจาก Coinmetrics Ethereum โดยสถิติดังกล่าวได้แซงหน้าของบิตคอยน์ไปแล้วในช่วงต้นเดือนกันยายนแต่บิตคอยน์กลับมาเป็นผู้นำภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ ร่วมสนับสนุนช่องคริปโตเทสของเราผ่านทาง True Wallet และพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม